สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูธัญชนกนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลานะคะ ครั้งก่อนนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบไปแล้วนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการคูณเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้นะคะ ค่ะเรามาดูโจทย์ตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะ ค่ะโจทย์บอกว่านักเรียนเรียนภาษาอังกฤษสี่ สี่สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละสองชั่วโมง นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อเราอ่านโจทย์ปัญหาจบแล้วนะคะ เราก็จะมาดูซิว่าโจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือในประโยคสุดท้ายของโจทย์ปัญหาก็คือนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดกี่ชั่วโมงนั่นเองค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกเราว่า นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษสี่สัปดาห์ สัปดาห์ละสองชั่วโมงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเรามาสำหรับแนวคิดนะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ เราลองมาเขียนแผนภาพแผนภาพแนวคิดดู ก็คือเราทราบว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาคือนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษสี่สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่นะคะ เรารู้ว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเรียนสัปดาห์ละสองชั่วโมงนะคะหนึ่งสัปดาห์ ก็เรียนสองชั่วโมง สัปดาห์ที่สองก็เรียนสองชั่วโมงนะคะ สัปดาห์ที่สามเรียนสองชั่วโมง และสัปดาห์ที่สี่ก็เรียนสองชั่วโมงเช่นกันนะคะ เราอยากทราบนะคะว่าเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมดกี่ชั่วโมง เราก็นำจำนวนชั่วโมงแต่ละสัปดาห์นะคะมาบวกกันสองบวกสองบวกสองบวกสองนะคะ ทั้งหมดสี่สัปดาห์ได้เท่ากับเท่าไหร่สองบวกสองบวกสองบวกสองนะคะ ได้ทั้งหมดแปดนะคะ หรือเราจะใช้วิธีคูณก็ได้ก็คือ เราจะเห็นว่าสองเพิ่มขึ้นทั้งหมดจำนวนสี่ครั้งนะคะ ก็คือนำสองมาคูณกับสี่ก็จะได้คำตอบเท่ากับแปดเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราจะไปแสดงวิธีทำนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไรนะคะ วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกนะคะ เราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือ นักเรียน เรียนภาษาอังกฤษ สี่ สัปดาห์นะคะ เขียนหน่วยด้วย สัปดาห์ละ สองชั่วโมงนะคะ และบรรทัดที่สามเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมด เราก็จะใช้วิธีคูณนะคะนำสี่ คูณสองเท่ากับ แปดนะคะ หน่วยก็คือชั่วโมง เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็จะตอบ ตอบนะคะ ตอบ แล้วก็นำข้อความตรงนี้นะคะ ลงมาเขียนตอบ นักเรียน เรียนภาษาอังกฤษทั้งหมด เขียนตอบเป็นเลขไทยนะคะแปด หน่วยเป็นชั่วโมงค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ ค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ อ่านโจทย์คนงานทาสีรั้วเป็นเวลาสามวัน วันละเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาที คนงานใช้เวลาทาสีรั้วทั้งหมดเท่าใดนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะอยู่ในประโยคสุดท้ายของโจทย์ปัญหานั่นก็คือคนงานใช้เวลาทาสีรั้วทั้งหมดเท่าใด โจทย์บอกอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือคนงานทาสีรั้วเป็นเวลาสามวัน วันละ เจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ สำหรับแนวคิดนะคะ เราจะมาหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ ลองเขียนเป็นแผนภาพแนวคิดดูนะคะ เราทราบสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือเราทาสีรั้วเนี่ยเป็นเวลาสามวัน วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่สามวันที่หนึ่งก็คือทาสีรั้ววันละเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาที วันที่หนึ่งก็เจ็ดชั่วโมง สามสิบนาที วันที่สองก็เจ็ดชั่วโมง สามสิบนาที วันที่สามก็ทาสีใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีเหมือนกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือคนงานใช้เวลาทาสีรั้วทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราอยากรู้คำตอบก็นำเวลาทั้งหมดเนี่ยสามวันเนี่ย มาบวกกัน มาบวกกันนะคะ หรือนำมาคูณ ก็ได้นะคะ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะมาหาเวลารวมเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ เราทราบว่าในคนงานเนี่ยใช้เวลาทาสีรั้วทั้งหมด สามวัน วันละ เจ็ดชั่วโมงสามสิบนาที ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาหาเวลารวมเป็นชั่วโมงกับหาเวลารวมเป็นชั่วโมงก่อนนะคะ หาเวลารวม เป็นชั่วโมง นำชั่วโมงมารวมกันก่อนนะคะเจ็ดชั่วโมง หาเวลารวมเป็นชั่วโมงนำเจ็ดชั่วโมงนะคะ มาบวก เจ็ดชั่วโมง บวกกับเจ็ดชั่วโมง บวกกันทั้งหมดสามครั้งเพราะว่าใช้เวลาทาสีทั้งหมดสามวันนะคะเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเรารวมเวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาเวลารวมเป็นนาที หาเวลารวมเป็นนาทีนะคะสามสิบนาทีเราจะนำมารวมกันทั้งหมดสามครั้งเพราะเพราะว่าเราทาสีไปทั้งหมดสามวัน สามสิบนาทีบวกสามสิบนาที บวกสามสิบนาทีนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ นาที และเราก็จะเอาเวลารวมที่เป็นชั่วโมงกับ นาทีมารวมกันนะคะ รวมเวลานะคะ ก็จะเอาเจ็ด ชั่วโมง มารวมกับนาทีก็คือเก้าสิบนาที แต่เราจะสังเกตเห็นว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยสามารถทำทำเป็นชั่วโมงได้นะคะ เราทราบว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะคะ เราจะทำเก้าสิบนาทีให้เป็นชั่วโมง ก็นำเก้าสิบนะคะมาลบออกจากหกสิบ ก็จะเหลือเท่าเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีกสามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้ว่า เก้าสิบนาทีทำเป็นชั่วโมงได้เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง กับอีกสามสิบ นาที เราก็จะ นำมานำหนึ่งชั่วโมงมารวมกับเจ็ดชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เป็นแปดชั่วโมง กับอีกสามสิบ นาทีนะคะ คำตอบที่เรารวมเวลาได้คือเจ็ดชั่วโมงเก้าสิบนาทีแต่เก้าสิบนาทีสามารถทำเป็นชั่วโมงได้ก็คือเอาเก้าสิบนาทีไปลบ ออกจากหกสิบนะคะ เราก็จะทำก็จะเหลืออีกสามสิบนาทีได้ว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยทำเป็นชั่วโมงได้เท่ากับหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนำหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะมาบวกกับ เจ็ดชั่วโมงนี้ก็จะได้คำตอบเป็นแปดชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ถ้าหากว่าเรามาเขียนแสดงวิธีทำนะคะเราก็จะได้ว่า วิธีทำ แล้วเราก็จะเขียนหน่วย เวลาก่อนนะคะ เขียนหน่วยเวลาชั่วโมงกับ นาที เราจะนำ ระยะเวลาขึ้นก่อนก็คือ เราจะเขียนว่าทาสี รั้ว วันละ เจ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ ทาสีรั้วเป็นเวลา เป็นเวลาสามวัน สามนะคะสามวัน คนงาน ใช้เวลาทาสีรั้วทั้งหมด เราก็จะใช้วิธีคูณนะคะ เขียนเครื่องหมายคูณและเขียนและขีดเส้นใต้ตัวคูณนะคะเราก็จะมาคูณหน่วยนาทีก่อนสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสามได้เก้านะคะ สามมาคูณในหน่วยชั่วโมงก็คือนำสามมาคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะได้คำตอบเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ เก้าสิบ นาทีนะคะ และเราจะมาทำ เก้าสิบ นาทีให้เป็น ชั่วโมงนะคะ ก็คือ เก้าสิบ นาทีนี้ก็จะได้ว่า ทำเป็นชั่วโมงนะคะ เราทำ เก้าสิบ นาทีเป็นชั่วโมงก็คือนำ เก้าสิบ มาลบ หกสิบ เหลือคำตอบ สามสิบ นาทีนะคะ ตรงหน่วยนาทีนะคะ จะเหลือคำตอบ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ หกสิบ นาทีนะคะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงจะนำไปรวมกับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเป็น ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะตอบ คนงานใช้เวลาทาสีรั้ว ยี่สิบสอง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีค่ะ สรุปนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ เกี่ยวกับระยะเวลานะคะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราต้องทำอ่านทำความเข้าใจ วางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ว่าโจทย์บอกอะไรมา และโจทย์ถามอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบการสอน เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ